ตริกออกไซด์ดีแต่ต้องสมดุลค่ะ เพราะอะไรที่มีมากเกินไปน้อยเกินไปก็คงจะไม่ดีได้ ไนตริกออกไซด์โมเลกุลจิ๋วแต่แจ๋วที่ส่งผลดีต่อระบบต่างๆในร่างกาย ทั้งเรื่องของหลอดเลือด ความดัน ระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งปกติร่างกายก็จะสามารถควบคุมระดับของไนตริกออกไซด์ได้เอง แต่บางทีก็อาจจะไม่สมดุล ถ้ามีน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจหลอดเลือดหรือโรคต่างๆ แต่ถ้ามีไนตริกออกไซด์มากเกินไปก็ส่งผลเสียได้นะคะ การมีมากเกินไปอาจจะทำให้ความดันโลหิตต่ำ เพราะไนตริกออกไซด์ไปขยายหลอดเลือด ส่งผลต่อฮีโมโกลบินทำให้เม็ดเลือดแดงแตก จะมีผลกับระบบภูมิคุ้มกันทำให้เกิดการอักเสบนำไปสู่การอักเสบเรื้อรัง มีงานวิจัยบางชิ้นบอกว่าการมีไนตริกออกไซด์ที่สูงเกินไป อาจจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งได้ หรือทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัด เพราะไนตริกออกไซด์ทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นใช่ไหมคะ ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยง ซึ่งปริมาณที่แนะนำจากการทานนะคะ คือไนเตรตเป็นสารอาหารจากธรรมชาติที่ถูกเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ ปริมาณไนเตรตที่แนะนำต่อวันก็คือ 3.7 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล ดังนั้นข้อควรระวังนะคะ ก็ถ้ามีโรคประจำตัวหรือทานยาอะไรอยู่แล้วเนี่ยปรึกษาคุณหมอ หลีกเลี่ยงการทานอาหารเสริมหรือสารกระตุ้นไนตริกออกไซด์ที่ไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ถ้าสนใจความรู้ในการดูแลสุขภาพ ดูแลเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือด ระบบภูมิคุ้มกัน ความดันโลหิต พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้